สวัสดีครับ รายการอยากดูจัดให้ขอมาก็จัดไปนะครับสำหรับ NEXTORCH TA ยี่สิบเอ็ด กับ WUrkkos TD ศูนย์เจ็ด ตัวนี้ออกมาก่อน ทั้งคู่ใน หนึ่งพันสามร้อย ลูเมน max เท่าๆกันนะว่ากันเรื่องสเปคก่อนนะ เป็นไฟฉายแทบจะเรียกว่าเหมือนกันเลย สไตล์เดียวกัน คอนเซปต์คล้ายๆกัน แต่แสงเนี่ยคนละแนวคนละเรื่องคนละโลกเลย ราคาก็ต่างกันเยอะไปไกลเลย ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณไม่เกินพัน ราคาตั้งของบริษัทก็อาจจะพันนิดๆ แต่ขายกันจริงๆก็ไม่ถึงก็มีนะ ตัวนี้ สามพัน ต้นๆเลย ตอนนี้ก็มีบางเจ้าก็ลดเหลือ สองพัน ปลายๆบ้างแล้วก็มี ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพลังงาน ตัวนี้ใช้ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ TD ศูนย์เจ็ด เนี่ยนะ ในขณะที่ NEXTORCH TA ยี่สิบเอ็ด เขาใช้ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ แต่ใส่ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ ได้ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ แต่ใส่ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ลิเธียมแบบใช้แล้วทิ้งได้ ยักเยื้องกันอยู่นิดนึงตรงนี้ แล้วแต่ชอบ สไตล์ของไฟฉายมี Tactical Ring เหมือนกัน แต่ Tactical Ring ของ NEXTORCH เขาจะดูอลังการกว่า มีคลิปด้วย ใช้ได้ทั้งคลิปทั้ง Tactical Ring แต่ว่าของ TD ศูนย์เจ็ด จะใช้ Tactical Ring ก็ต้องใช้ Tactical Ring ถ้าอยากจะใส่คลิปก็ต้องถอด Tactical Ring ออก ตัวนี้ไม่มีชาร์จ ยู เอส บี ต้องถอดเอาแบตเตอรี่ออกมาชาร์จข้างนอก ถอดฝาท้ายอันนี้ แบตเตอรี่ออกมา แต่ว่าที่แบตเตอรี่มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ให้ แบตที่ให้มาเป็น หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ แปดร้อย มิลลิแอมป์ส่วน TD ศูนย์เจ็ด แบตเป็น หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ครับ ท่อหนาดี พูดถึงความหนาพอกันน้ำหนักตัวนี้เยอะกว่าด้วยซ้ำไป แต่ตัวนี้ชาร์จได้โดยการเสียบพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่ตัวเขาเลย ตรงนี้คลิปนี้หมุนได้นะ หลบทางไหนก็ได้ หรือจะถอดเอาแบตมาชาร์จกับแท่นชาร์จก็แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวประกอบเข้าไปก่อน ไม่ยุ่งยากครับ เขาจะมีเขี้ยวล็อกไว้ให้ตรงนี้ ตำแหน่งที่เขาบังคับอยู่ ทางไหนก็ได้นะ บังคับแต่ว่ากลับทางได้แล้วแต่เราถนัด บางทีมือซ้ายมือขวามีผลเหมือนกัน อันนี้ผมใส่ตามสไตล์ที่ผมใช้ก่อนแล้วกัน TA ยี่สิบเอ็ด เขาจะเป็นสามตา โดยเป็นแสงแดงสักตาหนึ่ง แล้วก็เป็นแสงขาวสองหลอด ในขณะที่ TD ศูนย์เจ็ด เขามาแบบเพียวๆเลย เน้นสายพุ่งเลย แพทเทิร์นแสงเขาจะเป็นพุ่งแบบนี้เลย มีสปอตมาทะลุทะลวงไปไกลเลย ร้อยกว่าเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเนี่ยยังหวังผลได้สบาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็ยังถึงเลยนะ ในขณะที่ TA ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะออกแนวกว้าง แสงขาวสองตา มารวมแสงกันแล้วยังไงก็กว้างกว่า แล้วก็แสงจะติด warm กว่านิดนึง TD07 เขาจะออกขาวกว่าความต่างของอุณหภูมิสีนิดหนึ่ง TA21 เขาก็มี spot ด้วยความที่ spot เขากว้าง กว้างมากกว่าเท่าตัวเลย ตัวนี้ spot แค่นี้ TA21 flood เยอะกว่าแล้ว flood ตรงรอยต่อระหว่างแสงเนี่ยเขาจะไม่เป็นดวง พอหมดแสงปั๊บมืดเลยอ่ะ ถ้า TD07 เนี่ยนะ แต่ในขณะที่ TA21 เนี่ยก็จะค่อยๆ gradient ออกมา แล้วก็กว้างกว่า กว้างกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยฮะ ในส่วนของกลุ่มโหมด ตัวนี้ก็จะมี selector สาม ตำแหน่ง Daily Mode ก็จะมี Low Medium High แบบนี้ แล้วก็วนมา Low Medium High ที่ Daily Mode เขามี Moonlight ด้วย กดค้างมี Moonlight เหมือนกัน แต่อีกทีหนึ่งไปที่ Low Medium High ถ้าจะปิดก็กดปิดเลย แต่ถ้าเรามาที่ Tactical Mode ก็จะได้แค่ High กับ Strobe กด Halfway เป็น High กด Full Press เป็น Strobe ได้แค่ Momentary ด้วยนะ แล้วก็พิเศษในโหมดล็อกรูปกุญแจเนี่ยยังใช้เป็น Momentary Moonlight ได้ Normal Mode หรือ Daily Mode เนี่ยเขาไม่มี Moonlight มานะ ก็มีแต่ Low Medium High นี่แหละ Group Mode ของ TD07 มีเท่านี้ ในขณะที่ Group Mode ของ TA21 เนี่ยเขาจะมี Tactical Duty Lock Duty ก็จะเหมือนกันมี Low Medium High เหมือนกัน ใช้แบบ Momentary ก็ได้ แต่ในขณะที่ Daily Mode ของ WUrkkos Momentary ไม่ได้อ่ะมี Moonlight นะ ถ้าจะ Moonlight ก็ต้องปิดแล้วก็แตะค้างเข้าไปใหม่ แล้วเราปิดที่ Moonlight เปิดมาใหม่ ก็ไม่ไม่กลับมา Moonlight แล้วนะ Moonlight เขาไม่จำนะ อ่ะทีนี้เราไปดูแสงกัน NEXTORCH TA21 กับ WUrkkos TD07 อยู่ในสไตล์เดียวกัน รูปทรงคล้ายๆกัน แต่แนวแสงเนี่ยคนละแนวกันเลยนะครับ ต่างกันค่อนข้างเยอะเลย กดไป halfway ของ TD07 เนี่ยก็จะเป็นเทอร์โบแบบนี้ออกเต็มๆเลยนะฮะ แล้วก็ดูpattern แสงนะครับ จะเน้น spot แรงมาก flood ก็ใช้ได้อยู่ เป็นไฟฉาย tactical แนวพุ่งที่มี flood ใช้ได้จริงด้วย ส่วนของ TA21 แตะไปครึ่งทางก็จะเป็นแสงกว้างแบบนี้เลย มี spot นะ แต่จะไม่เป็นดวงจ้าเหมือนกับ TD07 แล้วก็ flood เนี่ยกว้างแล้ว gradient ตรงขอบขอบแสงเนี่ยเกลี่ย fade ออกได้อย่างนุ่มนวลกว่าของ TD07 เนี่ยจะเป็นวงตัดญาติขาดมิตรกันไปเลยนะ พอจบแนวแสงก็หมดเลยมืดเลย แต่อันนี้เขาจะเป็น gradient ออกไป เปรียบเทียบให้เห็นเลย แรงสุดของทั้งคู่นะ ผมจะไม่เรียกเขาเป็นเทอร์โบหรือเป็น high อะไรก็ตามนี่แรงสุดของ TD07 ระยะปฏิบัติการในลักษณะของ Tactical ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้พอกดลงไป Full Press ของ TA21 ก็จะเป็น strobe ของ TD07 ก็จะเป็น strobe เหมือนกันแบบนี้ Daily Mode ของทั้งคู่นี่ก็จะได้เหมือนกันก็คือ Low Medium High Low ของ TD ศูนย์เจ็ด กับ Low ของ TA ยี่สิบเอ็ด ระยะพอๆกันเนี่ย อันนี้เขาจะเน้น spot อย่างเดียวเลย flood ไม่ค่อยออกเลยนะ ถ้า low ระยะประมาณ สิบห้า เมตร อันนี้ TA ยี่สิบเอ็ด ระยะเดียวกันประมาณ สิบห้า เมตร แต่ว่าจะเห็นว่าแสงกว้างกว่าที่ low นะฮะ ลองดู step ต่อไปที่ medium medium ก็จะเริ่มเห็น flood ขึ้นมาบ้างแล้ว แล้วก็ spot ก็เข้มเลย ทีนี้ดู medium ของ TA ยี่สิบเอ็ด จะเห็นว่าเขามี spot เหมือนกันนะ TA ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ว่า spot เขาโตจนกระทั่งดูแทบจะไม่ไม่ออกว่าเป็น spot อันนี้ TD ศูนย์เจ็ด อันนี้ TA ยี่สิบเอ็ด ระยะเดียวกัน อีกทีหนึ่งไปที่ High ก็เท่ากับเมื่อกี้แล้ว เท่ากับเมื่อกี้ที่ทดสอบให้ดูใน Tactical Mode เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ แสงความแตกต่าง ทีนี้ตัว TD ศูนย์เจ็ด เนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงเรื่องของ beam beam ตรงที่ไปได้เนี่ยระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรที่ตึกขาวนั่นนะ TD ศูนย์เจ็ด เขาจะเข้มกว่า ถ้า เน้นระยะไกลด้วยก็ TD ศูนย์เจ็ด ได้เปรียบ แต่ว่าถ้าเน้นความกว้างกว่า TA ยี่สิบเอ็ด เขาก็กว้างกว่าเยอะ แล้วก็ TA ยี่สิบเอ็ด เขาก็จะได้ เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งเขาจะมี Red Light ด้วย Red Light นี่เขาเป็นเรื่องเป็นราวมาก Low Medium High ซึ่ง High เนี่ยไปนู่นเลยฮะ ได้ไกลมากเลย ยี่สิบ กว่าเมตรได้เลย เป็น red แบบเอาจริงเอาจังเลย
โดยรูปลักษณ์โดยลักษณะโดยสไตล์แล้วเนี่ยเป็นไฟฉายแนว tactical มีวงแหวน tactical ring เหมือนกันแบบนี้เลย รูปร่างของแหวนอาจจะต่างกันตามระดับราคา ทั้งสองรุ่นนี้ให้กำลังส่องสว่างสูงสุดเท่ากันที่ หนึ่งพันสามร้อย ลูเมน แต่ตัว TD ศูนย์เจ็ด เนี่ยเขาจะออกแนวแสงพุ่งระยะยิงไกลเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร แต่ในขณะที่ TA ยี่สิบเอ็ด เป็น แนวแสงกว้าง สเปคต่างกันอยู่พอสมควรเลย WUrkkos จะมีโหมดเยอะกว่าหน่อยนะ แต่ว่าตัวนี้ก็มีมาให้ตามสไตล์ของไฟฉาย tactical อ่าลองดู TA ยี่สิบเอ็ด ก็มี spot กว้างกว่าประมาณเท่าตัวเลย กว้างกว่า TD ศูนย์เจ็ด ประมาณเท่าตัว แล้วก็ spill เนี่ยมีลักษณะที่ต่างกัน ดูนะฮะ spill ของ TD ศูนย์เจ็ด เนี่ยเขาจะเป็นขอบเลย พอพ้นเขตแสงก็จะมืดเลย แต่ของ TA ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะมี gradient มีไล่ระดับบริเวณขอบเนี่ย แสงของ TA ยี่สิบเอ็ด จะออกโทน warm กว่านิดนึง TD ศูนย์เจ็ด จะขาวกว่า สวิตช์เป็นสวิตช์ท้ายควบคุมง่ายทั้งคู่ ใช้ Tactical Ring แล้วก็อยู่ในมือแล้วก็ประมาณนี้ TD ศูนย์เจ็ด เขาจะใช้ช่องชาร์จแบตเตอรี่ในตัวแบบนี้ ยู เอส บี Type C เสียบเข้าไปตรงนี้ชาร์จได้เลย แล้วก็มียางปิด กันเป็นซีลไว้แบบนี้ เวลาถอดแบตเตอรี่ถอดทางฝาท้าย ตัวแบตของ TA21 ก็จะเป็น หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้ตรงนี้ มี indicator แจ้งสถานะการชาร์จอยู่ตรงนี้ ก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาชาร์จ คลิปของ TD07 เนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องระวังเหมือนกัน เพราะเขาหมุนได้แล้วเวลาหมุนแล้วเนี่ย ตรงนี้ เขาจะไปขูด ตรง body ตรงนี้เลย ตรงที่เป็นแนวยี่ห้อชื่อรุ่นนี้เลยเนี่ยเริ่มจะเป็นรอยแล้วนะ ถ้าจะกลัวเป็นรอยก็ต้องยก ก็หมุนออกทางด้านหัวนี้ได้ ถ้าจะหมุนหัวเนี่ยก็ต้องยกตัวนี้ แล้วหมุน ถ้าไม่งั้นจะขูดเป็นรอยหมดเลย ถอดได้ทั้งสองทางนะ ทั้งหัวทั้งท้าย แต่ของ NEXTORCH ถอดได้ด้านท้ายทางเดียว ผนังท่อ ของท่อแบตเตอรี่ใหญ่ทั้งคู่ เพราะว่า ตัวเขาเล็กอยู่แล้ว ต้องระบายความร้อนให้ดี Selector Switch ของ TA21 จะอยู่ด้านบนโคมตรงหัว ส่วนของ TD07 อยู่ตรงท้าย จะมีแค่ Tactical กับ Daily หรือ Normal แล้วก็ Lock สาม สามตัว อันนี้มีมาเพิ่มมาอีก มี Tactical Duty เขาเรียกว่า Duty นะ ก็คือ Daily อันนี้แหละ แล้วก็ Lock แล้วก็ Red เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ใช้ได้ทั้งคลิป ใช้ได้ทั้ง Tactical Ring ตัวนี้จะต้องเลือกเอา ความถนัดในการจับใกล้เคียงกัน ตัวนี้เขาจะยาวกว่านิดนึงนะ TD07 ยาวกว่านิดเดียวไม่ถึงเซนอ่ะ ไม่ฟันธงไม่ระบุไปว่าตัวไหน ดีกับตัวไหนมันดีกับกันไปไม่ได้อะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วขึ้นอยู่กับแต่ละท่านถนัดต่างกัน สไตล์ต่างกัน งบประมาณต่างกัน เลือกดูกันให้เหมาะสมกับแต่ละท่านและกัน
ก็ขอบคุณทั้ง NEXTORCH และ WURKKOS ที่สนับสนุน Channel ของเรามาโดยตลอด รีวิวให้ชมกันโดยตลอดเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ